ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ก้าวผ่านมันได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน และปัจจุบันตอนนั้นน่ะก็คือผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าเกิดว่ามัวแต่วนคิดเรื่องเดิมๆแล้วแบบฟีดตัวเองด้วย negativity มันจะไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นเรา turn negativity เป็น positivity ด้วยการทำ something creative พอเราได้ทำงานที่เราอยากจะทำอะแล้วมันไม่บังคับตัวเอง เป็นงานที่ ต้องใช้สติ เพราะฉะนั้นเราจะมีอะไรทำแล้ว เราจะมีโฟกัส เราจะมีเสาหลักให้เกาะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เวลาเจอ อะไรแบบนี้เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนว่าเราอยากทำอะไรเว้ย แล้วก็ทำมันไปเลยโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องใช้เหตุผลอะไร แล้วสิ่งที่ทำในตรงหน้านั้นน่ะมันจะเป็นเหตุผลให้เราเองเว้ยว่า เราทำออกไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหายังไง เราจะไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นๆอีกต่อไป นั้นผมเลยคิดว่าผมก็ใช้ไอ้การทำเพลงเนี่ยเป็นการช่วยผมเอง ก็สอนว่า <laughs> ครูยังไม่ตายนี่หว่าอะไรเงี้ยถ้าเราผ่านไปได้มันมีอยู่ๆอ่ะมันจะคลิกขึ้นมาเลยว่า อ๋อ มันจริงๆมันง่ายแค่นี้เองเว้ยอะไรเงี้ยซึ่งพอมันผ่านมันปุ๊บพอมองกลับไปปุ๊บทุกอย่างแม่ง make sense หมดเลย แล้วแบบเราก็ จะ proud เลยนะแบบจะภูมิใจในตัวเองเลยนะว่าแบบ มันก็เป็นแค่ พายุ ลูกหนึ่งที่ล้มกูไม่ได้ ต่อไปถ้าเกิดเจออะไรนี้อีกมึงมาหนักกว่านี้ดิถึงจะเอากูลงได้อะไรเงี้ยซึ่ง ชีวิตคนเราแม่งต้องเจออย่างนี้เรื่อยๆอยู่แล้วเว้ย มันเป็นบททดสอบมันเป็น อะไรที่ต้องผ่านไป ถ้าผ่านไม่ได้ก็ตกอยู่งั้นนะตกอยู่งั้นนะคุณยังไงคุณก็ต้องตกอยู่งั้นนะทางเลือกเดียวคือคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ มันไม่มีทางเลือกอื่นอะไรเงี้ย